เอาไป
สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ทุ่งนา
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนากันนะคะ เราจะต้องเอาเสียม แล้วก็เอาคุไปก้นกระปูกันค่ะ ไปไปก้นกระปูกัน เอาถือเอาครับ
คุณดีบอย
ไปเดินเดิน
เดินคุณดีบี้
ตรงไหนเอ่ย มีกระปู ลงทงลงทาหากระปูกัน
มันได้ไม่ได้ว่าหนูก็
ตรงไหนมีหู
ไม่ได้วะ
ไม่มีนู่นนู่นไปข้างสระคุณนะ
นักก้อย
ไปข้างสระเร็ว ไปเดินเดินออกนะยังหาอยู่หากินค่ะพี่น้องตอนนี้ หาอยู่หากิน อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะจาก จากไทยเบิ่งบางคลิปก็ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาได้มาเปลี่ยนแปลงว่า วิถีชีวิตอยู่นำบ้านเฮานี่เป็นจั่งใด เออได้มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาถ่ายให้พี่ให้น้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์เบิ่งไปหากลกระปู กลอีปูนาอยู่ตามท้องไร่ท้องนา เออบำบัดโควิดกะลูกกะหลานคือเก่า อยู่กระป๋องกระแปงมา
แม่นบ่นะก้อย ตะก้อย
ครับ
ตรงนี้เหรอไม่รู้ตะก้อย
ไป
ไม่รู้
ไปละพูดคุยไป
โอ้ยมีเยอะมากเลยอ่ะนะก้อยรูอะไรอ่ะนะก้อยสองเมตรไม่มีเลย
เดี๋ยวบังกล้อง มาพี่น้องมา มาคนอีปู โอ้อีหยังนี่ ไปบ้าง ไปลงมาเบิ่ง แล้วจะบังกล้อง จะบังกล้อง ได้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะกระปูหน้า โอ้ยหูอยู่บักเลิกหนึ่งพี่น้องกลัวสิได้กับปูหน้ามาโอ้ย เอาคู่มาใส่บัดนี้ ได้แล้วหนึ่งตัว
หนึ่ง ตัวสอง
ไอ้หูอยู่ใส่ยิ่งก็บ่เบิ่งหูให้ละก่อน ฮะ
นี่ได้นะก่อน
ช่วงนี้ ไหน อันนั้นมันอันนั้นมันขางงงัวเหยียบตัว ตอนนี้นะคะพี่น้องอยู่ทางอีสานบ้านเฮานี่กะลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ไป
ไหนครับเออ
เดี๋ยวเพียเพียเพีย เขาตั้งใจหาอยู่ ยังไม่ขาจับมัน อ้วนโยนก่อนที่ใส่ต้นใส่ไข่น้ำ เดี๋ยวใส่หนัง มาถือหน้า โคตรถือ
มาลุ้นกันพี่น้องว่าหูนี่สิมีกบหรือว่าสิมีกระปู
แล้วก้อย
ว้ายทับกระปูแล้ว
พาไปคนกับปูอีกเยอะๆจะพาไปกดกระปูเยอะๆบุบมันจะได้เงิน
ได้ยินดังแก๊กโลด
มันบุบมันจะได้เงินเยอะๆ
นั่นได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว นี่นะคะ ปูหน้าบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ พ่อตั้งแต่ พ่อตั้งแต่ปูตัวผู้ สงสัยสีมานตั้งแต่ตัวผู้เนาะ คลิปนี้นะคะพี่น้อง ให้เบิ่งทงไห้ทงหน้าเนาะ มามาพี่ ให้เบิ่งทงไห้ทงหน้า มาพี่มาพี่ มายืนตรงนี้มา คลิปนี้ก็สิหาก้นอีกระปูต่อ ฝากไว้กับพี่กับน้องแน่ หน้าละกับหลานสองคน จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ